สุดยอดครับสุดยอดสวัสดีครับ กับผมนายชัยบูรณ์เทียนรัตน์หรือ เนี่ยฮะ Nui payu N U I P A Y U N U I เว้นวรรค P A Y U ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ลองเข้าไปชมลองเข้าไปดูหน่อยครับไม่ชอบใจอะไรก็ว่ากันไปถ้าไม่ชอบใจก็กดไลค์ ถ้าเกลียดก็กดแชร์ ถ้าไม่ชอบขี้หน้ากดทั้งกดแชร์ทั้งกดไลค์เลยครับแต่ถ้าชอบมากๆแชร์ทั้งสิบครั้งครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็มาคุยกันถึงเรื่องฟุตบอลไทยเมื่อวานนี้นะ เจอกับอุซเบกิสถานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเอเชียนคัพครับ นี่คือ ครั้งประวัติศาสตร์นะ เป็นครั้งที่สองที่เราเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์ไอ้ที่เก่าๆอย่าไม่ต้องไปนับนะฮะเพราะว่าเตะกันไม่กี่ทีมเอาแบบที่มันเป็นสากล เป็นในเป็นครั้งแรกในประวัติไม่ได้ครั้งแรกครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ที่เราเข้ารอบน็อกเอาท์ครับ เราก็อยากจะทำสถิติเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแต่ก็นะ ก็จบเส้นทางรอบนี้เพียงเท่านี้ครับเรามาดูรายละเอียดเกมครับเรามาดูรายละเอียดเกมกันเมียบอกว่ารอริงรอริงไม่ต้องกระดกลิ้นโอเคครับ ก็เมื่อวานฮะเปิดโผตัวจริงสิบเอ็ดตัวจริงมาเฮ้ยงง งงโกก็เป็นปฏิวัติคำไหมตัวกลางก็เป็นดอเลาะกับ สุพรรณพันสะสุพรรณทองอะไรนั่นแหละที่อยู่บุรีรัมย์แบ็คขวาก็เป็นมิเคลสันแบ็คซ้ายก็เป็นธีรทรบุญมาทันกองกลางก็เป็นสาวัตแต่จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเป็นนัดแรกที่ลงนะครับจะเป็นพีระดล คนที่สองกลางตัวรับอีกคนก็วีรเทพป้อมพันธ์ หน้า มิดฟิลด์หมายเลขสิบ playmaker ตัวทำเกมเป็นวรชิต เป็นวรชิตนะฮะซึ่งนัดที่แล้วนัดแรกๆเป็นใครก็ไม่รู้ อูหูน่าจะเป็นสุภโชคครับ แล้วก็น่าจะเป็น สุภชัยใจเด็ด ซ้ายเป็น โอ้โหเอ้ยน่าท่องมาแล้วยังจะลืมอีก ไม่รู้อะแต่ขวาเป็นลุงรัต นะฮะ ก็อย่างที่เห็นตอนแรกคือนึกว่าเอ้ยจะเอาบดินทร์ลงหรือเปล่าเพราะบดินทร์จี๊ดจ๊าดสะใจแต่ก็ไม่ได้ลงฮะเอาใครไม่รู้ลงซ้าย ซ้ายหน้าหน้ามีสุภชัยใจเด็ด หน้ามีสุภชัยใจเด็ด ขวา เป็นเพิ่งนึกออกก็แต่ก็อย่างนั้นแหละครับเอ๊ะทำไมสุภโชคกับสุพนัทไม่ได้ลงงง ทั้งทั้งที่คล่องตัวทักษะดีทั้งสองคนทั้งสองพี่น้องไม่ได้ลงผมเดาได้เลยครับว่า นี่ส่วนตัวนะครับผมเดาได้เลยว่าโอ้ครึ่งแรกเล่นเกมสวนกลับแน่เพราะว่า ไม่ได้เอากองหน้าตัวจี๊ดลงทั้งสองคนหน้าซ้ายกับหน้าขวา ก็โอเค สวนกลับ ก็นั่งดูไปเราก็สวนกลับครับผม อุซเบกิสถานเนี่ยนะ ผมว่าเขาติดหนึ่งในสิบของเอเชีย ด้วยการเล่นด้วยวิธีการเล่นด้วย ด้วย ทักษะของนักเตะแต่ละคน เขาบุกใส่เราเนี่ย เขาเล่นแบบว่ารัดกุมมากนะ คือ ถ้าต่อบอลขึ้นไปไม่ได้ เขาก็จะส่งหลังคืนมา ปั้นเกมกันขึ้นไปใหม่ และทักษะเฉพาะตัวเนี่ยเขาสูงมากทุกคนเราสองสามคนลุมก็ยังแย่งเขาไม่ได้ ขนาดไอเด็กดาวรุ่งที่จาก ซี เอส เค มอสโกอ่ะคนเดียวอ่ะเราลุมแย่งกันยังไม่ได้เลยมันบังบอลมัน คือหน้าข้างหน้าสามตัวเขาอะทักษะดีทุกคน ผมดูแล้วโอ้โหเฮ้ย นี่มันหนึ่งในสิบเลยเลยนุ้ยในเอเชียเนี่ยเพอเพออ่ะ เราไม่นับห้าเสือของเอเชียนะจีนเกาอ่ะเกาหลีญี่ปุ่นซาอุ ยู เอ อี แล้วก็อะไรอีกทีมหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าห้าเสือเอเชีย เขาอะลองจากนั้นเลยนะน่าจะติดหนึ่งในเจ็ดหนึ่งในแปดเลยอะอ่ะเอากลางๆก็หนึ่งในสิบเนี่ยในเอเชียเข้ามาแน่ทักษะเขาดีมากเขาเลี้ยงบอลกินตัวเราได้แล้วเขาครองบอลดีมาก ถ้าเกิดสมมติเขาขึ้นหน้าไปแล้วเขาขึ้นไม่ได้เขาก็จะส่งหลังแล้วก็ตั้งขึ้นใหม่ๆแล้วหน้าลายกองหลังเราอ่ะโอ้โห เขาปั่นป่วนเราได้ตลอดหน้าลายกองหลังเรานี่อันตรายทุกทุกฝีก้าว ครึ่งแรกเราเลยเล่นแบบเกมตั้งรับอยู่แล้วก็มาโดน หนึ่งศูนย์ จากลูกที่กองหลังเขาเปิดมากองหลังก็เราจำไม่ได้แต่ข้ามหัวธีราทรบุญมาทันมา เฮ้ยมันจะแป้อะไรขนาดนั้นว่าข้ามหัวแบบว่าเนี่ยอีกนิดนึงธีราทรหม่งถึงแต่ก็ไม่ถึงพอข้ามมาปุ๊บ กองหน้าเขาเนี่ยโอ้โห ใจเย็นสุดๆเราพลาดจังหวะนี้จังหวะเดียวนะเขามีโอกาสยิงหลายรอบแต่ว่าก็จะไม่ได้ไม่ไม่ได้เจาะเข้ามาอย่างนี้แต่เรามาพลาดจังหวะนี้นะ ข้ามหัวปุ๊บ ข้ามหัวปุ๊บ ถึงเท้ากองหน้ากองหน้าจับปั๊บแล้วไงครับ จับปุ๊บแล้วก็ยิง ลอดวางขาปฏิวัติคำไหมไปโอ้โห ทีมระดับเนี้ย ฟุตบอลรายการระดับเอเชียนคัพอย่างเงี้ยพลาดปุ๊บมันเสียประตูเลยเพราะว่าแต่ความเขี้ยวความยากของเกมมันเยอะขึ้น และเขาจ้องรอที่รอคุณจะพลาดอยู่พอคุณพลาดปุ๊บเขาก็ลงโทษทันที แล้วเราก็ช่วงครึ่งแรกเราก็มีบุกอยู่พักหนึ่งบุกอยู่พักหนึ่งก็ยังเจาะไม่เข้า ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ มาใหม่ครับ <coughs> พอจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ อิชิก็ ทำการเปลี่ยนตัวทันทีครับ โดยการเปลี่ยนสุภโชคสารชาติ ลงมาแทนวรชิตครับผมแล้วก็เอาปฐมพงศ์ออกเอาสุพนันท์เหมือนตาลงมาครับ แล้วก็ยังใช้ลุงรัฐเหมือนเดิมคราวนี้บอลไทยก็ ดูดีขึ้นครับ ด้วยประสบการณ์ของสุภโชคและสุพนัท สุภโชคนี่ไปค้าแข้งอยู่คอนดาโลซัปโปโลแล้วก็ สุพนัทก็ไปอยู่ลูเชวินครับที่กวินเคยไปอยู่ฮะที่เบลเยียม <coughs> พอเปลี่ยนสุสุภโชคลงมา การเล่นของไทยก็คือต้องบุกเพื่อเอาประตูคืน และด้วยความที่ สุภโชคได้ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่น การครองบอลการจ่ายบอลการไปกับบอลเขาดูดีขึ้นมากครับเขาดูดีกว่าตอนที่เล่นอยู่ในไทยลีกครับ แข็งแกร่ง แย่งยาก ขี้เลี้ยงไปหน่อย แต่ก็เล่นดีครับถ้าถามว่าถามว่าเล่นดีไหมดีมากครับ พอครึ่งหลังมาเราปลดเกมบุกเปิดเกมบุกใส่เขาบ้างและเล่นบอลจังหวะเดียว คือจังหวะเดียวก็คือหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งสองไปหนึ่งไปหนึ่งสองไปอยู่อย่างนี้ครับไม่ได้เล่นมากจังหวะเหมือนครึ่งแรกเอ๊ะครึ่งแรกเดี๋ยวว่ามากจังหวะเลยได้ครองบอลก็ยังน้อย และแล้วลูกตีเสมอก็มาครับเป็นลูกที่ ธีราทรบุญมาทันกับสุภโชคสารชาติไปบีบ เพชรแย่งบอลมาจากกลางสนามจากอุซเบกิสถาน พอบีบบอลแย่งมาได้สุภโชคได้บอลมาเลี้ยงจี้ขึ้นมาทางฝั่งซ้าย และ ทำชิ่งกับน้องครับ นะถ้าจำไม่ผิดกับสุพนัทปุ๊บพอชิ่งกับน้องจังหวะเดียวปั๊บกลับมา ก็เข้าไปในกรอบเขตโทษชิ่งกับสุภชัยใจเด็ด แตะไปสุภชัยเด็ดสุภชัยใจเด็ดสุภชัยใจเด็ดแตะกลับมาหนึ่งทีและสุภโชคสารชาติปั่นด้วยขวาโอ้โหลูกนี้เสียบมุมเข้าไปสุดปัญญาที่โกอุซเบกิสถานจะรับครับเพราะลูกนี้ก่อนจะไปถึงโกครับลูกฮุก หลบมือโกของอุซเบกิสถานเข้าไปครับสกอร์ตามไปเป็นหนึ่งหนึ่งลูกนี้ครับผมนั่งดูอยู่ที่บ้าน เฮบ้านแทบแตก พริก ที่อยู่ในต้มยำไก่ออกมาทางจมูกเลยครับเพราะดีใจครับเพราะตอนที่เจ้าแซกกำลังปั่นผมกำลังตักข้าวเข้าปาก พอเข้าไปแล้วก็ไม่ทันเคี้ยวครับกลืนแม่งเลยครับพอกลืนแม่งเลยก็ไอครับ ไอเอาพริกออกมาทางจมูกครับเฮดังลั่นเมียเมอลูกเลิกตกใจหมด กำลังกินข้าวกันอยู่ พอตีเสมอได้ทุกคนก็ไม่ดีใจแบบสะใจมากครับผมยังคิดเลยว่าเฮ้ยมาว่ะ เรามาว่ะเพราะว่า พอเราเปลี่ยนสองสี่พี่น้องนี้ลงมาบอลไทยดูดีขึ้นเยอะดูดีมาก เสร็จครับ พอตีเสมอได้เราก็ยังบุกอยู่ครับ ยังบุกอยู่เป็นอาจินครับ เพราะว่าบอลเรากำลังได้ใจครับพอบุก บุกไปบุกไปต่อบอลสวยงามอย่างกับฟุตซอลครับ บอลจังหวะเดียวนี่โอ้โหคนไทยนี่ สุดยอดมากครับ พอบุกเพลินๆครับ มาเจอลูกทีเด็ดของอุซเบกิสถาน เขาได้ตักบอลได้จากแดนหลังส่งยัดเข้ามากลาง แล้วก็เล่นหน้าลายกองหลังเราครับชิงกันไปชิงกันมา และเด็กวัย ยี่สิบ ปีจาก ซี เอส เค มอสโกครับโอ้โหเล่นดีซะเหลือเกิน เล่นอยู่หน้า ลายหน้ากองหลังแล้วกองกลางตัวรุกครับก็แทงเข้ามาในในหน้ากรอบเขตโทษครับ เขาตัวเล็กๆประมาณชนาทิพย์เขาจับบอลได้ปุ๊บเขาพลิกยิงเลย พรรษาเหมวิบูลย์ก็เข้าไปขวางไม่ทันครับด้วยความที่เขาตัวเล็กพลิกไวและพรรษาตัวใหญ่ไม่ทันลอดขาพรรษาเข้าไปแล้วก็ เลียดเสาขวามือโกเข้าไป คำหมายชี้เลยครับว่าพรรษาปิดไม่สนิท ทำให้อุซเบกิสถานออกนำไทยไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งตอนนี้ไทยก็ รีบเปลี่ยนเกมเลยครับผมจำได้ว่าลุงรัฐเนี่ยโดนถอดออกแล้วใครลงมาไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ก็เปลี่ยนเกมไวเลยครับ <coughs> แล้วเราก็มาบุก พอบุกปุ๊บ อุซเบกิสถานโชว์ความเขี้ยวครับพอเขาได้บอลปุ๊บเขาดึงช้าเลยเขาดึงช้าจ่ายหลังขึ้นไม่ได้จ่ายโก โกก็ แทงขึ้นมาให้กองหลังก็ถ่ายบอลไปถ่ายบอลมา คือเขาเอาชัวร์ครับว่าถ้าเกิดเจาะไม่ได้ก็ครองบอล กว่าเราจะแย่งบอลกลับมาได้อะใช้เวลาเป็นนาทีสองนาที โดนกินเวลาเป็นเยอะมากและเราพอได้บอลปั๊บ เราก็ชอบไปเสีย อะไรง่ายๆครับ แล้วเขาก็ครองบอลกว่าเราจะแย่งบอลกลับมาได้นั่นแหละครับกินเวลานานมากเราเสียบอลง่ายมากครับอิชิอิต้องไปปรับเรื่องนี้ครับในการครองบอลในการรักษาบอลไว้กับทีมตัวเอง เพื่อที่จะทำการบุกต่อเนี่ยอิชิอิต้องปรับครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันครับเรากว่าจะเตรียมทีมกว่าจะรวบรวมกำลังคนมาได้เราต้องฝ่าฟันกับนายกสมาคม เราต้องฝ่าฟันกับประธานสโมสรแต่ละสโมสร เราต้องฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่างครับกว่าจะรวบรวมทีมให้ครบ เพื่อที่จะมาแข่งขันรายการนี้เราจึงเป็นทีมสุดท้ายที่เข้าร่วม แข่งขันรายการนี้มาถึงทีมสุดท้ายเลยนะฮะ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับอิชิ ตอนนี้ครับเราไปโฟกัสกับการ คัดบอลโลกดีกว่าครับ เพราะเราอ่ะ ไม่หนีกับอุซเบย์เท่าไหร่อุซเบย์เนี่ยถ้าให้ผมดูนะครับติดหนึ่งในสิบของอาเซียน เอ้ยติดหนึ่งในสิบของเอเชียแหมอาเซียนบ้าไปแล้ว ในเอเชียเนี่ยเขาต้องติดหนึ่งในสิบครับผมคิดว่าเราสู้ได้ครับ และเราไปโฟกัสกับ การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ แล้วพอเราโดนนำปุ๊บ เราก็บุกต่อโดลงดอล้อได้หม่งมิเคลสันเนี่ยผมชอบมากเลย อึด แข็งทน ไถไปเรื่อยมุดไปเรื่อย สุดยอดจริงๆผมชอบมากเลย ธีราทรวันนี้ก็เล่นดีครับ เราก็แพ้ไปครับสองประตูต่อหนึ่งถามว่าเสียใจไหม ไม่เสียใจครับ แต่เสียดายเฉยๆครับเสียดายที่ว่าเรามีโอกาส ดีมาก และ นักฟุตบอลทีมนี้เล่นดีมาก โค้ชดีมากโค้ช พูดเลยว่า นักเตะ ทำตามที่โค้ชสั่ง ไม่เล่นติดแอคไม่เล่นติดโชว์ ไม่ ไม่ยืนอยู่กับที่เฉยๆทุกคนช่วยช่วยวิ่งช่วยบีบและการเล่นเกมรับครึ่งแรกก็เล่นกันได้ดีมากครับ สุดยอดครับ ไม่เสียดายเลยครับทีมไทยวันนี้ที่แพ้อุซเบกิสถานแบบสูสี ถ้าเป็นแต่ก่อนนะถ้าแพ้เราก็จะเสียเราก็จะบ่นว่าเฮ้ยแม่งห่วยชิบหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ เอเชียนคัพครั้งนี้ครับไม่เสียดายเอ้ยเสียดายครับแต่ไม่เสียใจถือว่าคนไทยเล่นดีมาก แล้วก็ทำให้ทุกทุกทีมในเอเชีย มองข้ามเราไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยเจอไทยเว้ยไม่ได้ง่ายๆครับ เฮ้ยเจอไทยไม่ได้ง่ายๆ ทุกคนต้องพูดอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้ครับพอเวลาเจอเรา เราต้องทำให้เขาคิดอย่างนี้ให้ได้ สุดยอดครับอิชิก็ ถามว่า ทัวร์นาเมนต์นี้ใครเล่นดีที่สุด ในสายตาผมก็ไม่มีครับเล่นดีกันหมดทุกคน สุพนัทนัดนี้ก็เลี้ยงไม่ค่อยผ่านแต่ โดยรวมของทีมดี เยี่ยม ก็อยากให้รักษาโมเมนตัมอย่างนี้เอาไว้ครับให้คนไทยได้ มีความสุขกันหน่อย ตั้งแต่ลายเยวักมามาโน่มาปวดหัวชิบเป๋งเลย คือพอพอเป็นอิชิเราดูเราดูแล้วบอลมันมีทรงบอลมันมีเหลี่ยมในการที่จะพัฒนาต่อได้ แต่ตอนมาโน่กับลายเยวักเราก็เห็นอยู่ มาโน่ก็ เจอกับทีมในอาเซียนด้วยกันก็โอ้โหแทบจะแย่แล้ว นี่อิชิอินี่จะไปถึงระดับเอเชียครับฉะนั้นเราต้องให้ ให้เขาทำทีมยาวๆครับ ปีสองปีไม่รู้เรื่องแล้วครับ จัดไปเลยห้าปีอิชิอิ รับรองคนไทยแม่ง รับรองบอลเราแม่งสากล กลายเป็นบอลที่แบบดุดันแน่นอน ฉะนั้นเราจงเชียร์คนไทยกันต่อไปครับ เกาหลีใต้รออยู่ครับเดี๋ยวจะกินโสมให้ด้วย ต้ม ใส่เอ็มร้อยกินแม่งเลยอึกพูดเล่นครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปผม แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์อะไรมาได้นะครับแนะนำติชม วันนี้ก็หลังเกมทีมชาติไทยก็ตกรอบครับแต่ก็ไม่เสียแต่ก็ไม่เสียใจแต่เสียดายเฉยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกคนนะครับดูคลิปผมและขอให้รวยถูกหวยพรุ่งนี้กันรางวัลเบอร์ใหญ่สวัสดีครับ ทีมไทยสุดยอด